วิธีการพับเหรียญโปรยทานดอกกุหลาบ ตัดริบบิ้นที่ความยาว สามสิบ นิ้ว พับครึ่งตรงกลางริบบิ้นเลยนะคะ เสร็จแล้วมาทำเป็นฐานสี่ค่ะ ดึงริบบิ้นให้กระชับเสร็จแล้วใส่เหรียญ จับริบบิ้นเส้นที่อยู่ด้านบนนะคะ เส้นที่อยู่ทางด้านซ้าย ลงมาทับเหรียญ ทับต่อกันไปเรื่อยๆทั้งสี่เส้นเลยค่ะ เส้นที่สี่สอดเก็บตรงช่องว่างของริบบิ้นเส้นที่หนึ่ง ดึงให้กระชับค่ะ กลับด้าน สอดเก็บปลายริบบิ้นนะคะ โดยเราจะสอดริบบิ้นที่อยู่ทางด้านซ้ายนะคะ สอดขึ้นไปตามแนวค่ะ ทำให้ครบทั้งสี่มุมค่ะ ดึงให้กระชับเสร็จแล้วกลับด้าน จับริบบิ้นเส้นที่อยู่ด้านบนนะคะ พับไปทางด้านหลังสองครั้ง แล้วสอดลงตรงช่องว่างที่อยู่ทางด้านขวา ดึงให้กระชับค่ะ ต่อไปทำเส้นด้านล่างต่อเลยนะคะ พับไปด้านหลังสองครั้ง แล้วสอดลงตรงช่องว่างที่อยู่ทางด้านขวา ริบบิ้นก็จะมาโผล่ตรงกลางค่ะ อีกครั้งนะคะ พับริบบิ้นเส้นที่อยู่ด้านบนนะคะ พับไปทางด้านหลังสองครั้ง แล้วสอดลงตรงช่องว่างที่อยู่ทางด้านขวาค่ะ ดึงให้กระชับค่ะ ทำด้านบนเสร็จแล้ว แล้วก็ทำเส้นที่อยู่ด้านล่างต่อนะคะ พับไปทางด้านหลังสองครั้ง แล้วสอดลงตรงช่องว่างที่อยู่ทางด้านขวา ก็จะได้กลีบซ้อนกันสองกลีบแบบนี้ค่ะ ทำต่อไปจนครบทั้งสี่มุมนะคะ ต่อไปทำเกสรค่ะ จับริบบิ้นขึ้นมาเป็นคู่นะคะ วางทับต่อกันไปเรื่อยๆเลยนะคะ โดยให้คู่ที่หนึ่งวางอยู่ด้านล่าง คู่ที่สอง สาม สี่ วางอยู่ด้านบนค่ะ รวบเสร็จแล้วก็หมุนประมาณหนึ่งรอบครึ่งค่ะ จับเส้นที่อยู่ด้านในสุดนะคะ จับริบบิ้นโค้งไปด้านหลัง เสร็จแล้วพลิกครึ่งหนึ่งครั้ง สอดลงตรงช่องว่างที่อยู่ใต้ฐานกลีบนะคะ เว้นริบบิ้นไปหนึ่งเส้น แล้วทำเส้นที่สองค่ะ จับริบบิ้นโค้ง แล้วพลิกขึ้นหนึ่งครั้ง สอดลงตรงช่องว่างที่อยู่ใต้ฐานดอก ริบบิ้นก็จะมาโผล่ตรงด้านล่างค่ะ เว้นริบบิ้นหนึ่งเส้น แล้วจับริบบิ้นเส้นที่สอง มาสอดลงตรงช่องว่างที่อยู่ใต้ฐานดอกนะคะ ทำแบบนี้ไปจนครบทั้งสี่เส้นค่ะ จัดเกสรตรงกลางให้มีขนาดเท่ากัน จับเรียงเส้นให้สวยงามค่ะ ต่อไปรวบริบบิ้นเส้นที่อยู่ด้านนอกค่ะ รวบเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สอง เส้นที่สาม สี่ หมุนประมาณหนึ่งรอบครึ่งค่ะ จับริบบิ้นเส้นที่อยู่ด้านนอกสุด พลิกไปทางด้านหลัง แล้วสอดลงตรงช่องว่างที่อยู่ทางด้านขวานะคะ สอดลงค่ะ อีกครั้งนะคะ จับริบบิ้นเส้นที่อยู่ด้านในสุด พลิกไปด้านหลังหนึ่งครั้ง แล้วสอดลงตรงช่องว่างที่อยู่ทางด้านขวาค่ะ ริบบิ้นก็จะมาโผล่ตรงด้านล่างค่ะ ทำแบบนี้ไปจนครบทั้งสี่เส้นค่ะ เริ่มลายใหม่ จับริบบิ้นพลิกไปทางด้านหลัง สองครั้ง แล้วสอดลงตรงช่องว่างที่อยู่ทางด้านขวา ช่องที่อยู่ใกล้กับริบบิ้นที่เราสอดนะคะ ริบบิ้นก็จะมาโผล่ทางด้านล่างค่ะ อีกเส้นที่อยู่ด้านล่างพับเหมือนกันเลยนะคะ พับไปด้านหลังสองครั้ง แล้วสอดลงตรงช่องเดิมนะคะ ริบบิ้นก็จะมาโผล่ตรงด้านล่างแบบนี้ค่ะ จัดกลีบให้สวยงามพอดีกันค่ะ หมุนทำกลีบต่อไปนะคะ พับริบบิ้นไปทางด้านหลังสองครั้ง แล้วสอดลงตรงช่องว่าง ที่อยู่ทางด้านขวาใกล้กับริบบิ้นที่เรากำลังพับค่ะ ริบบิ้นก็จะมาโผล่ตรงทางด้านล่างค่ะ เส้นที่สองก็พับเหมือนกันไปเลยนะคะ ดึงริบบิ้นให้กระชับเท่ากันค่ะ เราก็จะทำแบบนี้ไปจนครบทั้งสี่มุมเลยค่ะ เสร็จแล้วตัดริบบิ้นออกค่ะ เราจะตัดเป็นแนวเฉียงแบบนี้นะคะ ทำให้ครบทั้งสี่มุมค่ะ เพียงแค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ขอบคุณที่รับชมคลิปของ BelleDIY นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ